คุณผู้ชมครับในยามโพล้เพล้แบบนี้เนี่ยนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า dusk นะครับ dusk dusk ในขณะที่ทุกคนนั้นเริ่มจะกลับเข้าบ้าน นกเริ่มจะบินกลับเข้ารังครับ แต่ทราบไหมครับว่ายังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ออกมาทำงานเพื่อสังคม เป็นอาสาสมัคร volunteers ดังนั้นครับวันนี้เราจะไปติดตามดูนะครับว่าคนพวกนี้เขาทำงานกันเหนื่อยหนักหนาสาหัสแค่ไหน เราจะไปตามรอยชีวิตของพวกนี้กันครับ หน่วยกู้ภัย The Rescue Crew ครับผม เอาละครับตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มายืนอยู่ที่ใต้ทางด่วนเนี่ยนะครับ ก็คือ under the expressway นะครับ เพราะว่าเขาบอกให้ผมเนี่ยมานัดเจอเขาที่นี่ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นใครสักคนหนึ่งเลยนะครับ เห็นแต่รถตู้ครับ รถตู้มาจอดไว้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งจะเห็นได้นะครับเป็นรถตู้ของมูลนิธินะครับปอเต็กตึงนะครับ The van ก็คือรถตู้มาแล้ว แต่เอ๊ะทำไมพวกพี่ๆเขายังไม่เห็นมากันสักคนเลยนะครับเนี่ยไปไหนเนาะ
ครูคิดครับ ครูคิด
พี่หัวขาดครับพี่หัว
อยู่นี่ผมเอง
อ๋อ
พูดเองครับสวัสดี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 ครับ
โอ้ย สวัสดีครับโอ้คุณผู้ชมครับพี่อู๊ดเป็นต่อครับผม
ครับผมเอ้า
โอ้โหพี่
แล้วคิดว่ามาหาใครอะครับ
เพิ่งทราบวันนี้นะครับว่าพี่เป็น a member of the rescue crew ด้วยครับ your rescue crew
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมน่ะเป็นแค่อาสาครับไม่ใช่ครู
อ๋
ครูคิดแต่คือครูครับผมไม่ถึงขนาดนี้ครับครู
อผมเป็นครู อ๋อผมเป็นครูใช่ไหมฮะ
ก็บอกครูไม่ใช่เหรอ
ผมหมายถึง CREW ไงครูไงฮะ
อ๋อครู
ภาษาไทยครูก็แปลว่าคนสอน แต่ภาษาอังกฤษครูก็แปลว่าเป็นทีมงานนั่นเองใช่ไหมฮะเป็นซึ่งผมเนี่ยสงสัยอย่างเลยครับพี่
อืมครับครับ
พี่ปกติเนี่ยถ้าไม่มาทำมูลนิธิแบบปอเต็กตึงแบบนี้เนี่ย ส่ง EMS เป็นรถไปรษณีย์ด้วยเหรอครับเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่ EMS ครับ
ผมไม่แอบเห็นเมื่อกี้ Emergency Medical Service
ใช่
Emergency ก็คือฉุกเฉิน Medical ก็เกี่ยวกับยารักษา Service ก็คือบริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บริการด้วยใจนั่นเองนะฮะ
หน่วยเคลื่อนที่แต่เราก็มีกันหลายๆจุดนะฮะไม่ได้มีจุดนี้จุดเดียว
ซึ่งตอนนี้นะครับผม อ๋อฮะฮะฮะ
มีทุกจุดทุกเขตที่พวกเราอยู่กันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่วุฒิวันนี้เนี่ย ถ้าหนักสุดที่ผมจะต้องไปทำคืออะไรครับวันนี้
คงจะต้องเป็นการล้างให้ผมแหละครับ <laughs> ล้อเล่นครับผู้คิดจะต้องได้ทำอะไรใช่ไหมฮะ
ว้าย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ครับต้องทำอะไรบ้างอะฮะ
เก็บศพครับ
อ๋อโถก็เบาๆดีครับ เก็บศพก็คือเก็บสบู่นี่เองใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โซปภาษาอังกฤษ
ศพภาษาไทยศพคนตายนะครับ
อ๋อ ก็ให้เก็บศพ <laughs> เก็บศพ
ครับผม
คนตายแล้วนะครับ
ใช่ไหมล่ะครับว่าพวกอาสาพวกน่าสงสารนะ
ใช่น่าสงสารมาก
ถ้าเกิดเป็นญาติญาติอ่ะเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะกล้าทำไหมแต่พวกเรากล้าที่จะทำ
ครับ ใช่ เพราะเรากล้าที่จะทำนะครับทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับผมจะให้พี่อุ๊ดนั้นทำคนเดียวนะครับ แล้วเราจะเข้าสู่ละครเลยนะฮะ go out จบ
เข้าไปไหนเราอยู่ด้วยกัน
เอาเหรอ
ผมเตรียมเสื้อมาให้แล้วนี่
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
ทีมงานครับขอเสื้อหน่อยครับ
ทีมงาน อ๋อมีเสื้อให้ผมด้วยเหรอครับเนี่ย
มีเสื้อให้ด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูครับเป็นเสื้อ
โอ้โห ครับ เสื้อปอเต็กตึงนะฮะ
โอ้โห นี่เสื้อหรือผ้าห่อควายครับพี่น้องครับ
<laughs>
เห็นไกลๆเลยว่าผ้าคลุมตู้เย็น
<laughs> น่าจะพอดีสำหรับผมนะฮะ
โอ้โห ดีครับคุณคิดครับคุณคิดใส่เลย
โอเคฮะโอเคฮะ ก็ทางนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือธรรมชาติของงานเนี่ยนะครับ nature of the job นะครับ nature of the job คือธรรมชาติของงานคือ เราก็จะนั่งรอกันตรงนี้ใช่ไหมฮะ ก็ตั้งวงตีไพ่กินเหล้ากัน
ว้าย
เอาไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับเราต้องทำงานอย่างมีสติ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เราก็มาอยู่กันที่ทางด่วนนะครับ ก็ผมว่าก็ไม่ไปทางโยมโลกก็ต้องแจ้งมรณะทางนี้ใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ย ยมราชแจ้งวัฒนะครับ
อ๋อนะฮะ แต่เราก็จะไปแถวๆนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะนั่งรอนะครับ และเดี๋ยวสักครู่นะครับ คงจะมีเหตุการณ์หน้าสิวหน้าขวาน พาคุณผู้ชมไปดูแน่ๆเลยครับ
โอเคครับผู้คิดครับ
ครับครับ
ตอนนี้มีเหตุแล้วครับพี่น้องครับ
อ๋อเหตุอะไรครับเหตุอะไรครับ
ยิงกันตายฮะ
อ๋อยิงกันตายนะ ยิงกันตายครับยิงกันตายฆาตกรรมนะครับ
<laughs> ครับตอนนี้มีครับฆาตกรรม
ซึ่งฝรั่งจะเรียกว่า homicide homicide
อะไรครับผมอินไซต์จะเข้าบ้านแล้วครับ
โอ้โห ไม่ใช่ home inside แต่ขับเข้าบ้าน homicide ภาษาอังกฤษก็แปลว่ามีการฆาตกรรม มันจะมีคำว่า suicide ก็คือฆ่าตัวตาย ส่วน homicide ก็คือการฆาตกรรม
ใช่
หรือที่อีกอย่างเรียกว่า murder ก็ได้ครับ murder
มาเด้อกับมาเด้อมาทำแม่เดี๋ยวไม่ทันแล้วครับ
murder อ๋อ murder ฆาตกรรมครับคุณผู้ชมไปแล้วครับ
ไปครับ คุณคิดเป็นอะไรครับพี่น้องครับ
อะไรนะฮะ
เป็นอะไรครับ
อ๋อเมาครับเมา
มันจะเมาได้ไงครับนี่รถปฐมพยาบาลนะก็ไม่ใช่ผับ
โอ้ยไม่ได้เมาเหล้าครับ เมารถครับ
โอ้
โอ้นี่ครั้งแรกที่แบบนั่งเขย่าอย่างนี้แล้วขับเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับเมารถเนี่ยก็เรียกว่า car sick นะครับ เมาเรือก็ sea sick เมาเครื่องบินก็ air sick ครับ
ถ้าเมาบ้านนะครับ homesick
เมาบ้านมาว่า homesick แต่ homesick ก็คืออยากจะกลับบ้านที่จริงใช่ครับ
อ๋อเขาไม่ใช้คำว่าเมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ถ้าเมาเหล้า drunk แล้วครับ
แต่การที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ขับเร็วเนี่ยไม่ได้ขับด้วยความคึกคะนองนะครับ
ถูกต้องฮะเราต้อง
ขับด้วยความมีสติแล้วก็อยากไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็คนเจ็บให้เร็วที่สุด
ถูกต้องนะครับเวลาเราอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะครับแล้วมีพวกรถพยาบาลรถตำรวจหรือแม้กระทั่งนะครับรถของมูลนิธิต่างๆในเช่นของปอเต็กตึงเนี่ยนะครับผ่านมาแล้วก็เปิดไซเรนเนี่ยนะครับเสียงดังอย่างนี้เนี่ย you have to give way นะครับ give way ก็คือให้ผ่านไปก่อนนะครับและไม่แน่นะครับวันหนึ่งเราอาจจะต้องพึ่งพาบริการของหน่วยปอเต็กตึงแบบนี้ก็ได้ดังนั้นนะครับให้นะครับรถได้ผ่านไปอย่างง่ายดายอย่างสะดวกนะครับ
รถยนต์นั่งสาธารณะ โตโยต้ารุ่นอัลติสสีชมพู
เอาละครับตรงนี้นะครับจะเห็นได้นะว่ามีชาวบ้านนะครับมุงอยู่กันเยอะมากนะฮะ ตอนนี้นะครับที่จุดเกิดเหตุซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า the crime scene นะครับ ที่ crime scene ก็มีการเอาเทปเนี่ยมากั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะศพนะครับ body เนี่ยอยู่ในรถแท็กซี่ครับ ถูกยิง he was shot นะครับถูกปืนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
คนด้วยกันแท้ๆไม่น่าทำขนาดนี้นะ
ถูกต้องฮะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยนะครับ โจรอาชญากร criminal เพียงแค่ต้องการเงินถึงกับต้องทำร้ายกันถึงตายเลยทีเดียวครับ และตอนนี้เนี่ยนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ก็คือ เจ้าหน้าที่ต้องพิสูจน์หาหลักฐานเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ ระหว่างนี้เนี่ยนะครับ ผมและพวกพี่ๆปอเต็กตึงก็ต้องกลับไป standby สำหรับเหตุการณ์ต่อไปครับ
ระหว่างที่รอกูคิด
ครับ
เราไปดูอุปกรณ์การ
อะไรฮะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันดีกว่า
นี่เลยนะฮะ
จะลองนอนดูไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวกลัวจะไม่ตื่น บางทีเนี่ยพวกเปลเขาเรียกว่า stretcher stretcher ก็เหมือน stretch ก็คือเราสามารถที่จะยืดได้นอนได้อย่างเต็มเต็มใช่ไหมนี่ก็คือรถพยาบาลนะครับเขาเรียก ambulance นะครับ ambulance
นี่ครับผมมาแล้วครับ อันนี้เฟือกลมเฟือกสุญญากาศ
ซึ่งในภาษาอังกฤษนะครับคำว่าเฝือกเนี่ยเขาเรียกว่า a cast นะครับ เห็นพี่รุ่นเนี่ยเป็นนักแสดงเนี่ยนะครับ ก็คือ cast ก็แปลว่าเหมือนจะเป็นทีมงานนักแสดงแต่ cast เนี่ยก็แปลว่าเป็นพวกเฝือกได้เหมือนกันนะฮะซึ่ง
แคทอีกตัวนึงก็แปลว่าแมวได้ใช่ไหมฮะ
แมวใช่ครับ
แมวใส่เฟือก
แมวใส่เฝือก cat in a cast
Cat in the Cast แมวใส่เฟือกไปแสดงหนัง
cat in a cast is in the cast ครับโอ้ย
<laughs> จะเป็นอย่างนี้ครับเฟือกลมแล้ววิธีใช้ก็จะเราก็จะสูบลมเข้าไป
ถ้าจักรยานผมเนี่ยยางลมขาดก็ใช้นี่ได้ไหมฮะอ๋อไม่ได้ผมเห็นพี่ปั๊มเหมือนกันเลยฮะไม่เกี่ยวนะฮะ อ๋อมันก็จะค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือสำหรับถ้าซ้นหรือหักเลยใช่ไหม
แขนหักแขนหักกรณีแขนผิดรูป
อ๋อผมเคยเห็นนะฮะแบบกระดูกชี้มาจากเนื้อหนังอะไรก็มี
ครับผมและตรงนี้เหมือนกันครับ
เจอบ่อยเลยใช่ไหมแล้วทำไงฮะก็ต้องยัดเข้าไปแล้วก็
ครับ ไม่ต้องครับก็คือสภาพไหนก็อยู่สภาพนั้นเลยแล้วเราก็ดามส่งโรงพยาบาล
ที่แขนหักขาหักกระดูกผิดรูปแล้วก็
อ๋อ แล้วฮะ
ครับ
เราต้องดูก่อนที่จะเอาเฟือกแต่ละอันใส่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ช่วยเหลือนำว 25 รพ
และตอนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์แจ้งเข้ามาว่ามีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุไปชมกันเลยครับ
ปาโดโชคชัย 4
ตื่นเต้นเป็นครั้งที่สองเลยไหมครับคุณคิด
ใช่ฮะ แต่ว่ารอบนี้จะขับรถเร็วกว่ารอบแรกนะครับ
แค่1 นาทีหรือว่าเสี้ยววินาทีก็ช่วยชีวิตคนเจ็บได้
ใช่ไหมเอาจริงนะฮะ
ถ้าคนเจ็บคนนั้นเป็นญาติคุณล่ะครับ
ถูกต้องนะฮะนะครับ แค่1 นาทีก็ช่วยคนได้นะฮะ
แค่1 นาทีก็ช่วยคนได้บางที
ถูกต้องนะครับ
ช้าไป1 นาทีถึงโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
นะฮะ ที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็น construction site นะครับ construction site ก็คือเป็นไซต์ก่อสร้างนั่นเองนะฮะ ครับและตอนนี้นะครับก็คือ the victim ก็คือผู้เคราะห์ร้ายครับ the victim นะฮะ ก็ได้ตกลงมาจากที่สูงคือเป็นนั่งลานตรงนี้เนี่ยนะครับ ลงมานะฮะแล้วก็ มีเหตุการณ์นะครับที่เห็นอย่างชัดเจนมากนะครับก็คือ ข้อมือคือ the wrist นะครับ the wrist is broken หรือว่า is fractured นะครับ fractured ก็คือ แตกหรือว่าร้าวหรือว่าหักเลยก็ได้นะครับ จะมีแผลมี a cut หรือมี a wound ครับอยู่ตรงตานะฮะตอนนี้ก็คือเขาก็ต้องมีการใส่ collar ครับ collar ที่จริงก็แปลว่าปกเสื้อนะครับ collar collar นะครับใส่ collar ซึ่งทางทีมงานผมเองก็จะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกันนะครับ ใช้ collar เนี่ยใส่ดามคอไว้เพื่อ save นะครับ แล้วก็จะมีใส่เป็นเฝือกนะครับ เป็นเฝือกลมเหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกับพี่อุ๊ดในการปั๊มลมเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็คือ they putting the arm into a cast นะฮะ cast ก็คือเป็นเฝือกนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับผู้เคราะห์ร้ายไปที่โรงพยาบาลนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มองขึ้นไปในท้องฟ้าเนี่ยนะครับ ก็ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ it's nearly dawn นะครับ dawn
จะไปวัดดอนอีกเคสหนึ่งเหรอครับ วัดดอนยานนาวา
ใช่ครับ ใช่ครับฮวงซุยเยอะ <laughs> เฮ้ย
มี
ไม่ใช่
ทีมเราอยู่ที่นั่นอีกทีมอะ
โอ้ยคนละทีมนะครับ ไม่ใช่วัดดอนครับ DAWN dawn ก็แปลว่าช่วงรุ่งอรุณครับผม พอฟ้าสางแล้วก็หมายความว่าภารกิจของเราก็จะจบแล้วในหนึ่งคืนใช่ไหมครับ ถ้าวันหนึ่งผมจะขอมาร่วมกับพวกพี่ๆเนี่ยก็รับผมเข้าทีมใช่ไหมครับ
ยินดีเลยครับยินดีต้อนรับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับแถวบ้านเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกเวรกรรมใช่ไหมเวรกรรมเอา
ครับผม Welcome
welcome นะฮะ welcome ก่อนที่เราจะลาจากกันวันนี้พี่อุ๊ดมีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมนิดนึงไหมครับ
นี่แหละครับ พวกเราก็อวยพรภาวนาทุกวันว่าออกมาอย่าให้เจอเคสหนักๆก็ประมาณอยากให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช้ชีวิตอย่าประมาทและที่สำคัญก็อยู่อย่างพอเพียงและคนไทยอยากให้รักกันครับพี่น้องครับ แค่นี้ประเทศเราก็มีความสุขแล้วครับ
ครับ เอาวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางปอเต็กตึงมากๆขอบคุณมากคร
ขอบคุณครั
บ ขอบคุณครัับ
บ